สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้หนูจะพามาดูรถกระบะนะคะสี่ประตูคันนี้บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถกระบะวิ่งใช้งานนะคะ ไม่ควรพลาด Isuzu หนึ่งจุดเก้า แซด คันนี้เลย ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ เก้าพัน เท่านั้นเลย ได้มาเป็นสี่ประตูสวยๆ สภาพโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนค่ะ การันตีในเรื่องของงานโครงสร้างรอบคันเลยนะคะสำหรับด้านหน้าตัวรถนะคะ ไฟสวยๆนะคะ คันนี้ไม่โคมไฟไม่มีแบบว่ารอยขีดขูดเลยนะคะ เป็นโคมไฟเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ด้านหน้าตัวรถได้เป็นกระจังหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมนะคะ ตัวระบายความร้อนด้านล่างสีดำเป็นสีเดียวกับสีรถแบบนี้เลยนะคะ ตัวไฟนะคะ ตัวไฟตัวไฟตัดหมอกสองคู่นะคะ ได้ไม่มีรอยไม่มีรอยร้าว และก็ตัวไฟด้านหน้ารถสองข้างไม่มีรอยร้าวเช่นเดียวกันนะคะ มาในส่วนของตัวแม็ทจะได้เป็นแม็ทเดิมจากโรงงานนะคะ มาพร้อมยางปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้นเลย ดอกยางวิ่งใช้งานได้ยาวๆนะคะ มาในส่วนของงานซุ้มล้อนะคะ จะได้เป็นซุ้มล้อเดิมจากโรงงานรอบคันเลยนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ สวยๆนะ คันนี้บอกเลยว่าถ้าใครได้รับไปคุ้มค่าราคาแน่นอนนะคะ มาในส่วนของตัวกระจกมองข้าง จะได้เป็นกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านล่างลงมามีรอยเอ่อสัญลักษณ์ต่างๆ บันไดเหยียบขึ้นสภาพเดิมใช้งานน่าจะโอเคเลยนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าได้เป็นรถเพิ่งรับเข้ามาสดๆร้อนๆเลย ก็ถ่ายมารีวิวให้ดูเป็นรถกระบะสี่ประตู กระจกสี่บานได้เป็นกระจกเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ถัดมาตัวนี้จะได้เป็นไฟเดิมนะคะ ด้านหลังสวยๆไม่มีรอยแตกร้าวเช่นเดียวกัน บันไดเหยียบขึ้นด้านหลังสภาพเดิมทั้งรอบคันเลยนะคะ โลโก้สัญลักษณ์ต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะคะ โครงสร้างคันนี้จะเป็นโครงสร้างเดิมรอบคันแน่นอนนะคะ ใครที่อยากได้รถกระบะไว้ใช้งานนะ ไม่ควรพลาดคันนี้เช่นเดียวกันค่ะ โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานรอบคันเลยนะคะ คันนี้มาในส่วนของตัวตัวคอนโซลข้างประตูได้เป็นคอนโซลเดิมจากโรงงานนะคะ มาในส่วนของตัวนงตัวน็อตนะเดิมๆแท้จากโรงงานไม่มีแกะเกิดนะคะ ให้เห็นกันเลย ด้านในตัวรถนะคะ กับประตูด้านหลังคือเบาะได้เป็นเบาะหนังภายในเบาะเบาะไอ้เบาะผ้า สภาพใหม่ไม่มีรอยขีดขาดเลยค่ะ เดิมๆรอบคันนะคะ สวยเดิมแท้นะคะจากโรงงาน ถ้าใครสนใจรีบมาดูรถได้เลยนะคะด้านข้างได้เป็นคอนโซลเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ น็อตเดิมทั้งหมดรอบคันเลยนะคันนี้ อ่ะด้านข้างคอนโซลน็อตเดิมๆนะคะ รอบคันสภาพยังเดิมๆใหม่ๆสวยๆเลยนะคะ คันนี้ได้มาเป็นเบาะผ้าด้านในตัวรถนะคะ นั่งแบบสะดวกสบายไม่แออัดแน่นอนนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้รถนะคะมือสองรถกระบะสี่ประตูไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเป็นคันนี้ได้เลยนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครได้รับไปก็คุ้มค่าแน่นอนนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะคันนี้สำหรับตัวนี้ภายในตัวรถนะคะ จะได้เป็นเบาะผ้าเบาะผ้าใหม่ๆ ไม่มีรอยขีดขาดนะคะคันนี้โครงสร้างน็อตเดิมน็อตแท้สติกกงสติกเกอร์เดิมแท้แน่นอนนะคะอ่าภายในตัวรถนะสวยๆเดิมๆนะคะคันนี้มาในส่วนของลูกเล่นเครื่องเสียงนะคะ จอแบบแบบนี้ให้สวยๆเลยเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันชัดๆกันต่ออ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เห็นกันเลยนะคะอ่าคันนี้นะคะสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะ ตัวที่เห็นเลยนะโชว์ไมล์นะคะหนึ่งแสนนะตัวนี้บอกเลยว่าไมล์ที่เห็นนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด กิโลได้เป็นไมล์เดิมไมล์แท้จากโรงงานเลยนะคะ สภาพโครงสร้างเดิมๆนะคะ มาพร้อมตัวหน้าจอแบบสัมผัสแบบนี้ใช้งานได้นะคะ ที่เปิดปิดแอร์แบบออโต้นะคะ ให้สวยๆเลยแบบนี้ใช้งานได้รอบคันนั่นเองนะคะแอร์เย็นฉ่ำมากบอกได้เลยคันนี้สภาพน่าใช้งานเลย ใครที่กำลังมองหารถนะคะสี่ประตูไว้ใช้งานเนาะไม่ควรพลาดคันนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ รถสวยๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวประตูหลังกันต่อนะคะสำหรับเบาะหลังจะได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสวยๆแบบนี้นั่งได้ สามถึงสี่ ท่านเลยนะคะ เอาเป็นรถครอบครัวก็ได้หรือว่าไว้ใช้งานก็ดีนั่นเองนะคะ คันนี้ได้ซื้อไปถือว่าครบถ้วนเลยนะ ภายในออปชันด้านหน้าประมาณนี้ให้นะคะ ถ้าใครอยากดูรถเพิ่มเติมแวะมาดูได้เลยที่เพชรยนต์นะคะ สาขาหนึ่งของเรานะคะ มีรถกระบะให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันเอ่อรถกระบะนะคะ ตอนนี้มีให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย คันนะคะ รวมรถเก๋งรถอะไรนะ ตอนนี้รถมือสองของเรามีให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันเลยนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้รีบติดต่อสอบถามนะคะ โปรโมชั่นเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ